กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาทุกคนเลยนอนไปว่าในมือเมยตื่นเช้ามาน้ำลายทุกคนเลยวันนี้ น้ำแกงลายฝนตกแห้งเมื่อคืนทุกคนเลยว้าตุ๊ นี่ทุกคนน้ำท่วมเลยนะ เอ้ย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  โอ้ยโอ้ย บ่ได้ถือแห่มาทุกคนเลยถือแห่มาตึกปากแกง โอ้ โอ้ป่าขึ้นแน่นอนทุกคนเลย ป่าขึ้นแน่นอนทุกคน เฮ็ดพวกนั้น จับปลาบ่ ฮะ ปลาเหรอ ปลากัง เออ พี่เด้อ ปลาจะเริ่มน้ำลอยๆนะปลา มีแห้งมาไหลลงเก้า ฮะ ได้ปลาบ่ ได้โตได้โต ได้ปลากลางน้อย
อ้าวครูนะ
แน่ไปละ โอ้ยแล้ววันนี้ ไปพร้อม อ่าทุกคนมื้อนี้กะ สีผ้ากันขึ้นไปหาเก็บเห็ดเพาะ เก็บเห็ดเพาะแล้วก็หาดอกจะโกบทุกคนเลย หาดอกจะโกบ แต่ว่า ภายเราป่าเราดงเนี่ยว่าฝนตกทุกคนเลยแต่ว่ายันแล่นบ่ลงแล้วมื้อนี้ กันสิพอก็พอแนวอื่นพอสัตว์อย่างอื่นนะทุกคนนะแล่นเนี่ยยันบ่ลงแล้วฝนตก มา อ่ะทุกคนไปหาเลาะหาเก็บเห็ดก่อนมื้อนี้ ไปไปบักแดงบักแดง เอ้ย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  ถือมาไปพร้อมทุกคนเลยบางทีมันมีแนวแนวพอนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนเดินทางขึ้นมาฮอดเทิงด่านทุกคนเลยแต่ว่าเฮาก็เห็นเห็ดแล้วล่ะทุกคนเลย นี่ทุกคน <coughs> ฝนตกจะมาแล้วมันจะแปลนนะทุกคนนะนี่ บางดอกก็มันจะแปลนบางดอกก็บ่แปลนทุกคน นี่ มันหาก็ออกก็มีนะทุกคนนะ ยังน้อยอยู่ก็มีนะทุกคน ทันใหญ่ นี่ทุกคน มันหาก็ออก นี่ นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคนนี่ หาดีๆนะทุกคนนะหาบดีบ่เห็นนะ มันลักลีอยู่นะทุกคนนะ นี่ทุกคน ถ้าเป็นวันนี้นะคือเห็ดนะทุกคนนั่นนี่ นี่ทุกคน นี่ก็มีเห็ดนะทุกคนนี่มุมบริเวณแถวนี้ก็มีเห็ด ไงนี่ก็ต้องเห็นเห็ดนะทุกคนนะนี่ เห็ดเพาะนะทุกคนนะ สายตาบดีเราบ่ได้กินนะทุกคนนะนี่ นี่ก็เห็ดนี่ นี่ตัวนี้ก็เห็ดทุกคน หาคักๆถ้าเริ่มไม่เคยหานี่ แม่นบ่เห็นแน่นอนแล้วทุกคนเลย มาเบิ่งคักแล้วบ่ทุกคนนี่ ลักษณะแบบนี้นะคือมีเห็ดนะทุกคนนะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่ทุกคน นี่ทุกคนนี่เบิ่งไงเบิ่งนี่ นี่ทุกคนนี่ ลักษณะแบบนี้ก็มีเห็ดนะทุกคนนี่ อยู่พื้นหมดเลยนี่ นี่ทุกคนตอนนี้ฝนตกมันละมันเป็นๆแน่นะทุกคนตอนนี้นี่ นี่ทุกคน ตัวนี้ก็แมนอันนี้ก็แมนเห็ดแล้วทุกคน เฮ้ยเอาก่อนทุกคน อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะทุกคนนะ มันอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ทุกคนเลยนี่ ใส่แยงทุกคนเลย ทุกคนนี่ก็คือเห็ดนะทุกคนนะ มันน่าก็อ้อทุกคนเลย พอดามพอดีนี่โอ้บ่เห็นมันเด้อ เอ้าทุกคนเก็บหม้อนี่ก็เมื่อกินข้าวก็ทุกคนเลยนี่ได้หลายเติมแล้วนะนี่ นี่ทีมงานเท่ากันนี่ พอพอได้แกงทุกคนนี่พอแกง
ลายลายลายเห็นมาเก็บเด้อ
แต่ว่าเฮาเฮาเก็บบ่ได้หึงนะทุกคนนะเก็บ หน่อยหนึงก็พอแกงนะทุกคนเพราะว่ามันออนไลน์อยู่ทุกคนเลย
เต็มไม่ด่านชาติเนี่ยมาตรงนี้เลย
ฮะ อ่าทุกคนบัดนี้ก็สิเข้าป่าเข้าดงนำนี่นะสิหาเลาะเก็บเห็ด เก็บอ่า ดอกจะโกบทุกคนเลยแล้วก็พามาหาเลาะป่าเลย นี่ทีมงานเฮากันนี่ กำลังทาเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วแล้วทุกคนมาแล้วแล้ว เฮ้ย ขึ้นมาแล้วทุกคนขึ้นมาแล้ว เล่นเล่นขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปไม่ย่างเลยทุกคนเล่น แต่ว่าเสียงเบิ่งหมาเฮานี่อ่านว่าแล่นแต่ว่าเฮาไม่ทันเห็นโตนั่นทุกคน ขึ้นไปมาย่างพุ่น พุ่นพุ่นมาย่างพุ่น แต่ เฮาหาเหลวมาก่อนนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ ทีมงานเรากำลังขึ้นเบิ่งนะแต่ว่าบ่แม่นขึ้นขึ้นกกแล่นขึ้นขึ้นกกอื่นบ่แต่ ขึ้นไปไกลแล้วช่องช่องเบิ่งนะทุกคนเพราะมันสิมีอย่างนั้นทุกคน เฮาโกนบ่ เฮาโกนบ่ โอ้มีโกนทุกคนเลยแต่ว่าคาดว่ามันเข้าโกนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็สิเดินป่าต่อนะสรุปแล้วก็ แล่นเข้าโกนทุกคนเลย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้บักนะเฮาก็ไปหาเลาะป่าเลาะหา เราจะโกบเลยนะทุกคน นี่ทุกคนดอกจะโกบ นี่ทุกคน อันนี้คือดอกจะโกบนะทุกคนอันนี้ใบมัน นี่ทุกคน ดอกนี้กัน เมื่อแกงเสื้ออันซีนเสื้อ เสื้ออย่างกระเชบนะทุกคนแกงนี่ สีขมๆหวานๆจักหน้อย ขมๆจักหน้อย พอดีแซ่บ นี่ทุกคนเราก็ใส่กระตานะทุกคน ขมๆหวานๆ นี่ทุกคน นี่ละเอิญดอกจะโกบนะทุกคนนะบางคนก็บ่เคยเห็นนะทุกคน บริเวณแถวนี้นี่ป่ามันนะทุกคน หลายอยู่นะเลยนี่ นี่ โอ้ เห็นไหม เร็วดู มันเห็นแล้วกระโตมันมันนี่ เห่าเลยล่ำ ว้าวไม้ต่ำๆนึง มันไม่เห็น เพิ่งเหี่ยวมันละแลกแล่นไป คนก็อยู่กับคือนึง เจอ ให้เขาโกนทึ่งปลายกุดเพิ่งเมื่อกี้ อ่ะบักไม้ขึ้นไปใกล้ใกล้ขึ้นไปเบิ้งทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันเห็นโตนะผมว่ามันเห่าอย่าง สงสัยสงสัยแล่นทุกคนเลยสงสัยอาจจะไม่แล่น โอ้ขนาดทุกคนเลยยุงนี่กับบ่เว้า หลายจักทีบ
ให้ตัดคืนนะ
รถ นั่นมีเถอะ โอ้โหงามเถอะบ่
ทุกพายนะ ต้องเคอบ่เอาขึ้นไหม
ฮะ
เอาไปบ่มันมีเคอหรือบ่ เอาขึ้นมาค่าเคอก็เอาอีละหนักกำลังไหมนี่ เออ ปุ๊ก
เออว่าก็มีเนี่ยก็ตัด
มาเชื่อละ
ฮะ
เอ้า
เอาเลย
มีดันขึ้น
ไม่ได้ผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิงไป เอาพ่อไปหยิบไป
เอ้าอย่ามา
โอ้
ขามาเอาดึงมา
โอ้ ไม่ได้เบาได้ไหม เพิ่มได้ไก่นึงกักกักก็ ไม่ได้คือมัดเนาะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ไม้เรียบร้อยแต่ว่ายังหาเครื่องมามัดทุกคนเลย นี่ใกล้ขึ้นนี่ ขึ้นขึ้นนะทุกคน อ่ะทุกคนกำลังขึ้น ขึ้นไปโกดกาเบิ่ง แนวใด
กูนกอีบ่
อันมีเฮาเจ็บตัวนั้นละตัวตาตัวนั้นละ
เลยสิเลย ตุ๊ดนกอีบ่ เดี๋ยวก็นั่นนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็นั่น
โอ้ เห็นป่ะ นี่เพิ่ โอ้ย เห่าเว้ย เห่าเห่าเลยล่ำมันหมู่ โกนก็ไม่มี บ่ เฮ้ย <coughs> บ่มี โอ้ยลุบทุกคนเลยบ่เห็นไปยัง ตัดไม้ใกล้ขึ้นไม้มาไม้ไม่เห็นไปเลยโอ้ ฮะเดินทางต่อทุกคน เอ้ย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  เอ้ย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  โอ้ย มาพอเนื้อได้ทุกคน โอ้อุตแนวห้องเนาะนี่ โอ้ เล่นขึ้นกงไม้แล้วทุกคนนะ พอเล่นนี่ละ เสียงเริ่มล่ำพื้นไม้นี่ เอาเล่นเลยนะ โอ้ยเข้าโกนนี่แล้วทุกคนเลย พุ่น ปลายทึกบุ โกนทึกหมดทุกคน ค่อยชุดเจียงตาเลย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ชีเลาะป่าต่อนะคนนะ ขึ้นไม้ใหญ่ทุกคนเฮาโกน
เป็นจะเห็นอยู่ทางผานี่
ขึ้นบ่ได้ ฮะ
เป็นจะเห็นอยู่นะ
ไปได้เห็นแล้วไม่เห็น เก็บดอกจากกบก่อนทุกคน นี่ทุกคน ชื่อได้บ่เบอร์มันนี่ แกงเสือเล่นเนี่ยโอ้แซ่บทุกคนเลย เอ้าทุกคนมานี่ก็เก็บเก็บดอกจะโกบก่อนทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้ยังมาเห่าๆนะโอ้โหมันเห่าอย่างนะ แต่ว่าเก็บดอกจะโกบก่อน อ๋อ นี่ทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ลงมาหอดห้วยทุกคนเลยลงมากินน้ำหิวน้ำ แต่ว่าดอกจะโกบมันก็ได้ลายเติบทุกคน ได้พอกินแล้วทุกคนเลย นี่เราก็เดินทางต่อนะทุกคน กันน้ำท่วมเมื่อคืนนี้ทุกคนฝนแห้ง นี่ บอกว่า ทีมงานเอาเมื่อตามเส้นทางนี่สิเมื่อได้หรือบ่นะทุกคนสิความได้หรือบ่นะ เพราะว่าน้ำลายมันหักรถนะทุกคนนี่ พุ่นกั้นมันทุกคนพุ่นเครื่องไม้พุ่น ฮะ โอ้อาบก็เย็นเลยนะ มองความน้ำความใน เฮ้ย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  ฝนขึ้นนี่พวกลินเนาะ
เนาะ
ฝนลูกกันมันน่ะ
น้ำขึ้นยังมา
มันลดเลยนี่ ไปขึ้นนี่กุ้ย ทำน้ำบ่ ไปไปไป กลับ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  เย็นบ่เย็นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้น้ำท่วม
อ่ะเดินทาง
เดี๋ยวได้ไหมหอน
เดินทางกลับทุกคนมานี่ ทีมงานเฮาเอารถไถ ลัดพอเลยแต่ว่าเฮาลัดดงมาเก็บ เก็บเราจะโกบหาเลาะป่ามาทางทุกคนเลย ได้มายัง
น้อง เฮ็ดดอกนี่ดอกจะโคบนี่
เราจะโก้เวลาเติบบ่
นั่น นี่
โอ้มาพอแรงจะไม่ได้
เอาไปยังไง
ขึ้นไม้
บักเหรอ
ไม้สูงโพด โอ้ อยู่ พระห้วย
อ๋อ ใหญ่เหรอ
แจ้งเข้าบ้าน
นะทุกคนเดินทางมาฮอดรถ
เต็มบ้าน
กินข้าวก่อนทุกคนเลย กินข้าวกับไข่เล่นตัวหนึ่งไข่เล่นหน่วยหนึ่งจุ่งไว้
ไข่เล่น
จุ่งไว้กินเมื่อนำทาง พอได้ต่ออายุการใช้งานนะ โอ้หิวข้าวแห้งเลยทุกคนเลย มามาทุกคนมากินข้าว กินข้าวง่าย
กินทุกคนกิน เออดอกโขง
เออ
กินเหรอ อันนี้ใจเยอะไอ้ตี
พ่อ อายุ
อืม
อ๋อ
หลายเมื่อกี้เราเต็มทุงนะบ่
นี่สิ
โอ้โห ได้นี่ก็แต่โตโตบ่ได้ งมแน่นี่โอ้โห
เงินพอเนี่ยที่อื่นเด้จะขอให้พอไต
เออเนื้อขับรถคือบ่ขับเราแต่สิไปหา
เออเดี๋ยวจัก
เออเด้อ
เดี๋ยวเก็บเป็นพอเนี่ยท่านจะไปแต่ว่าป่านนี้
ได้ยินเสียงรถจ้ะ
บ่เลย
เพราะเอิ้นท่าเก็บนะเดี๋ยวนี้
ไม่เออหมอนี่เมื่อยังมีพานแล้วว่ะ ยันหมอนี่เก็บน้อยนึงยันไปแล้วว่ะนี่ ยันเชแล้วคืนแล้วว่ะ ไหน ยังกลับคืนมาอันใด
ว้าตัวเสียบเลย
เนี่ยว่าเห็นบ่ได้ยิงเนาะ
เออยิงยิงอันนี้ ถ้ายิงไหมชงอก
อืม
ลึกแป๊ก เดี๋ยวแต่นี้เดี๋ยวมาชงอกนะ เดี๋ยวแต่มียิงมาชงอก
แต่ แต่บ่ไหลเนาะแต่ ฮะได้อยู่
ตัวแรกไม่ได้ลงอ่ะ
อืม แม่น
เดี๋ยว
เมื่อเมื่อเมื่อมาอยู่มาแรกจักอีเลย
ฝนตกตกลง โอ้ยช่างเว้ย
คือเรามีเยอะไปเลยแหลนนั่นน่ะ
ผึ่งตอดเข้าไปดิ แล่นใหญ่ลงครับผมคือว่าไว้ไว้วัน แล่นน้อยเงิน
ก็นี่มันเล่นน้อยมันมีเห็ดก็มันนี่เมื่อหาเร็วละยังช้ำสองนิ้วยัก ไล่ไปไม่ชี้เม็กอ่อนไหลผ่าน
ขึ้นไปบ่ขึ้นเบิ่งบ่
หาเร็วขึ้นบ่ปุ๊บ เห็นโกนึงช้ำสองนิ้วละเอาหันเลยแต่ว่าเอาแบบนี้ สงสัยเฮาแล้วแต่ว่า เห็นนี่
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะทุกคน
ทุกยา
ฮอดบ้านก็ประมาณมืดพอละมื้อนี้ค่ำพอละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้นะทุกคนขอขอบเจอขอบอกขอบเจอขอขอบพระคุณพี่น้องที่ให้รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจะเรื่องวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายอยู่ดีไม่แห้งเด้อ